ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิไปโง่ดอกมันหยัง ผู้ใดซังมาสิเงิดเนาะค่ะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่าน พ้อกันมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำคือเก่าเนาะค่ะ เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกลางไลฟ์สดนะคะของนางเอกคิวทองน้องแอนอรดีนะคะ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาของเพิ่น แอนอรดีนะคะ เพิ่นก็ได้ใช้วันหยุดของเพิ่นในการที่สิซื้อของนะคะ ซื้อของเข้าบ้านหลังใหม่ของเพิ่น มีการเดินทางไปซื้อของที่โฮมโปร แล้วก็มีการย้ายของจากคอนโดเข้าบ้านหลังใหม่นะคะ ในช่วงระหว่างที่เพิ่นกำลังเดินทางนะคะ เดินทางเพื่อที่สิเข้าไปในบ้านหลังใหม่ของเพิ่น เพิ่นก็มีการไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับนะคะ คุยกับแฟนคลับของเพิ่น ซึ่งบรรยากาศในการไลฟ์สดก็เรียกว่าเป็นกันเองชิลๆนะคะ กับแฟนคลับ มีการทักทายนะคะ มีการทักทาย มีการถามสารทุกข์สุขดิบกัน เพราะว่าช่วงนี้น้องแอนอรดีเพิ่นกะบ่สบายนะคะ บ่สบาย เรียกว่าเรื้อรังโดนแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยน แล้วก็เพิ่นก็บ่ค่อยได้พักผ่อนเนาะค่ะ แฟนคลับก็มีความเป็นห่วง ก็มีการถามว่าไปหาหมอไป พักผ่อนแน่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศก็ชิลๆนะคะพี่น้อง กับแฟนคลับของเพิ่น แต่แล้วนะคะ ประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีคนใช้เฟซอวตารนะคะ เฟซอวตารก็คือว่าหยังพี่น้อง ก็คือว่าใช้ภาพกราฟิกแทนรูปลักษณ์ของตัวเอง แทนโตของเจ้าของนะคะพี่น้อง สร้างเฟซอวตารขึ้นมา เพื่อที่จะเข้ามาคอมเมนต์แอนอรดีนะคะ ก็เรียกว่านักเลงบ่แท้นั่นล่ะพี่น้องนะคะ บ่ได้ใส่หน้าเจ้าของนะคะ ใส่เฟซอวตารเข้ามาคอมเมนต์เพิ่น เข้ามาป่วนในช่องในเพจของเพิ่น เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ในช่วงที่เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ แล้วพอดีเป็นช่วงที่จังหวะที่แอนอรดีเพิ่นเห็นพอดีนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ว่า คบกันยังไม่ถึง 2 ปี จะมีลูกแล้วหรือ จังซี้นะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แฟนคลับก็ลุ้นกันหลายว่าอยากเห็นน้องโรเล็กซ์นะคะ อยากให้แอนอรดีท้องเร็วๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความรักของแฟนคลับนะคะ ซึ่งหลังจากที่แอนอรดีเพิ่นเห็นคอมเมนต์นี่เด้งขึ้นมาเนาะคะพี่น้อง เพิ่นกะเรียกว่ากะสิโมโหหลายอยู่นั่นล่ะพี่น้องนะคะ กะสิโมโหหลายอยู่ เพิ่นก็เลยบอกว่า บางคนนะคะ คบกันยังบ่ถึง 2 เดือน เขาก็มีลูกแล้ว แอนอรดีขอรับคำท้านะคะ เจ้ารอเบิงนะคะ เพิ่นก็บอกเฟซอวตารเฟซนี่นะคะ ว่าเจ้ารอเบิง คนอย่างแอนอรดี ถ้าบ่เก่งจริง อยู่บ่มาฮอดมื้อนี้ดอกนะคะ ข้อยพ้อคนดูถูกมาหลายแล้วนะคะ นอกจากนี้แอนอรดีเพิ่นก็ยังถามว่า เจ้าเป็นผู้หญิงหรือว่าเจ้าเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเจ้าเป็นผู้หญิง เจ้าก็ให้มันเก่งคือจั่งแอนอรดีนะคะ แต่ว่าถ้าเจ้าเป็นผู้ชาย เจ้าก็บ่สมควร ยิ่งบ่สมควรที่สิเข้ามาเปรียบเทียบกับผู้หญิงแบบนี้ อิจฉา อิจฉาได้ แต่ต้องแบบว่า อิจฉาแบบว่ามีแรงบันดาลใจ ทำไมเขาเก่งจัง ทำไมเขามีชีวิตที่ดีจัง ข้อยอยากเป็นคือเพิ่น แล้วก็เฮ็ดให้มันได้คือเพิ่นนะคะ บ่แม่นอิจฉาแบบว่าย้านคนอื่นได้ดีจั่งซี้นะคะ จนถึงขนาดที่ว่าต้องลงทุนสร้างเฟซอวตารขึ้นมา เพื่อที่สิตามจิกตามกัดเพิ่นนะคะ อันนี้มันก็บ่แม่นเนาะค่ะ แอน อรดีเพิ่นก็เลยบอกว่า เจ้ารอเบิ่งนะคะ เจ้ารอเบิ่งว่าข้อยสิมีให้เบิ่ง แล้วลูกข้อยออกมานี่ข้อยก็สิสอนให้เป็นหมอลำคือกัน เจ้าจั่งถ่าเบิ่ง เจ้าอย่าเพิ่งเป็นหยังก่อนนะคะ เพิ่นก็สิโมโหหลายอยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ใจเพิ่นใจโต เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของการไลฟ์สดเนาะพี่น้อง ซึ่งตอนที่แอน อรดีเพิ่นเห็นคอมเมนต์นี่เด้งขึ้นมาเนาะค่ะ สังเกตว่าถ้าผู้ใดเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของการไลฟ์สดในตอนนั้น เรียกว่านางเอกสาวแอน อรดีนี่เพิ่นกะสตันไปชั่วคราวอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ว่าผู้ใดเนาะค่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้กับเจ้าของนะคะ ก็สิรู้สึกว่าช็อกอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นกะไลฟ์สดของเพิ่นอยู่ดีๆนะคะ ถ้าเจ้าของบ่มักเพิ่นนะคะ บ่มักศิลปินคนนี้ กะบ่รู้ว่าสิเข้าไปส่องเพิ่นเฮ็ดหยัง เข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง แค่เลื่อนผ่านนะคะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งไปชมศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบนะคะ แค่นั้นก็จบนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้ ศิลปินเพิ่นก็คือคนนะคะ มีชีวิตจิตใจ มีความรู้สึก เพิ่นก็เจอมาหลายเนาะค่ะ สำหรับนางเอกสาวแอน อรดี ก่อนหน้านี้นะคะ เพิ่นเคยเว้าว่าจนบางครั้งนะคะ เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นบ่อยากไลฟ์สดเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเจอกับคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นการบั่นทอนจิตใจเพิ่นนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ใดนะคะ ถ้าจำได้ก็สิเห็นว่าแอน อรดีนี่เพิ่นเจอกับดราม่ามาหลากหลายรูปแบบเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นมอบช่อดอกไม้สีทองกลางเวทีคอนเสิร์ตนะคะ อันนี้เพิ่นก็เจอมาแล้วนะคะ เชื่อว่าคอมเมนต์แบบนี้นะคะบ่สามารถเฮ็ดหยังแอน อรดีได้นะคะ ด้วยความที่เป็นแอน อรดี ด้วยความที่เป็นอรดีแบรนด์นะคะ แอนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ต่อไปนะคะ ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ